สวัสดีครับ ผมแนนและผมกับรู้รอบรถ by เฮียนนท์วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูนะครับวิธีการล้างแผง คอนเดนเซอร์แอร์นะครับผมเพื่อช่วยให้ระบายความร้อนได้ดีขึ้น แล้วก็แอร์เย็นฉ่ำขึ้นนะฮะ ก่อนอื่นเราก็ต้องใช้น้ำล้างแผงก่อนนะฮะเสร็จแล้วก็ใช้น้ำยา ฉีดเข้าไปเพื่อล้างนะครับ น้ำยาก็จะใช้เป็นน้ำยาสำหรับล้างคอยล์เย็นโดยเฉพาะนะครับผมจะเป็น super clean แต่ไว้สำหรับล้างคอยล์เย็นและคอยล์ร้อนนะฮะ ตัวนี้ฉีดทิ้งไว้เลยนะครับผมแล้วมันจะ กัดตัวแผงเนี่ยเอาคราบสกปรกออกมา เพื่อที่จะให้แผงระบายความร้อนได้ดีขึ้นนะ ก็ทำให้แอร์เราเย็นฉ่ำขึ้นกว่าปกติครับ ตัวแผงเราสกปรกระบายความร้อนไม่ดีแอร์ก็จะเย็นไม่ฉ่ำ พอเราราดน้ำยาไปนะฮะตัวน้ำยาก็จะทำปฏิกิริยา กัดเอาเศษสกปรกออกมา แต่เวลาล้างนะฮะต้องล้างน้ำเยอะๆนะครับผมไม่ต้องประหยัดน้ำ ล้างให้เยอะที่สุดเลยจนฟองออกหมดนะ จะได้ออกให้หมดนะสะอาด รถใครที่แอร์เย็นไม่ฉ่ำนะครับลองไปทำดู เราจะทำให้แอร์เย็นฉ่ำขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะฮะ ฝากเพื่อนทุกคนนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องรถก็มีประโยชน์กับคนทุกคนรถที่มีรถอย่างแน่นอน เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ